ก็ดีใจครับดีใจเพราะว่าจำได้ว่าช่วง King o g e r ภาคไทยกำลังมาเนี่ยดังมากๆ น้องๆ แฟนคลับชอบมาก แล้วพอมาถึงในยุคของบูนบูมเจอร์โหไม่แพ้กันเลยอะ
เป็นเวลาสักพักหนึ่งแล้วที่พากย์บทกีระจบไปนะครับ อันนี้ก็ comeback กลับมาพากย์กีระอีกรอบ แล้วก็กลับมาพากย์ลงพร้อมกันหลาย ๆ คนด้วย แล้วก็มีความแบบสนุกสนานเฮฮา
รู้สึกภาคภูมิใจเป็นเกียรติยศของวงตระกูลของผมเลยทีเดียวนะครับที่ได้มาพากย์สองขบวนการนี้อยากให้มา featuring กันบ่อยๆนะฮะ
อยากเห็นมันมาเจอกันมาสักพักแล้ว
เรียกได้ว่า co กันอีกแล้วนะ โอ้เขายิ่งใหญ่จริง ๆ นะ เขาถึงได้แบบ co ได้หลายจักรวาลเหลือเกิน
ก็ดีใจนะมันกลับมาอีกแล้ว ตอนแรกนึกว่ามันจบแบบปิดสนิทไปแล้วมันก็ยังสร้างเรื่องต่อได้เนาะก็บันเทิงดี
พูดแล้วมันแบบเจอจะเลย
จริง ๆ ดีใจตั้งแต่ได้พากย์บูนบูมเจอร์แล้วพอรู้ตัวว่าได้เพราะว่าเป็นซูเปอร์เซนไตเรื่องแรกที่พิมพ์ได้พากย์ในชีวิตของพิมพ์เลย
อย่างแรกเลยคือตื่นเต้นได้กลับมาพากย์เป็นเจเรมี่อีกนะครับ ก็รู้สึกว่าดีใจครับ ทางการ์ตูนคลับเอาเข้ามาได้อย่างทันท่วงทีนะฮะ ห่างจากญี่ปุ่นแค่ไม่กี่อาทิตย์เอง
ไม่คิดว่าเราจะได้กลับมาพากย์ซีรีส์ซูเปอร์เซนไตอีกครั้ง
อย่าพูดอย่างนั้นสิเป็นลาง
รู้สึกท่านราชินีฮิเมโนะน่ารักมากเลยครับ
ใครจะไปคิดว่าสุดท้ายแล้วสองขบวนการนี้จะมาเจอกัน สีเหลืองกับสีชมพูก็มานั่งคุยกัน สีเหลืองกับสีชมพูที่มาคุยกันนั้นพากย์เองค่ะ
ไม่มีนะครับเพราะเรื่องนี้พากย์น้อยครับก็มีมีนอนกันที่บทพูดเยอะขึ้นมากกว่าเดิม ก็ต้องปรับ character นิดนึง
ฉากยากน่าจะมาจากการที่เมื่อไหร่ที่สองขบวนการร่วมต่อสู้กันอ่ะมันยืนกัน10 คนบวกศัตรูต่างๆ มากมาย แล้วก็เฮ้ยย่าพูดแล้วก็พูดสวนกันเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย ต้องมีสมาธิมากๆกับการพากย์
ก็เป็นปกติของเซนไตคือเพียงแต่ว่า movie เนี่ยมันวุ่นวายมากกว่าในซีรีส์แต่ว่าถ้าเราผ่านเซนไคเจอร์มาได้แล้วที่มันโคตระจะวุ่นวายอันอื่นมันก็ปกติฮะ
เพราะปกติมันก็วุ่นวายอยู่แล้วล่ะ
พูดได้เลยว่าไม่มีอะไรที่มันยากเกินไปสำหรับผมอีกแล้ว
คือกีระก็ยังเป็นกีระเหมือนเดิมซื่อๆตรงไปตรงมาเบียวเบียวแหกปากอะไรประมาณนี้
ไม่ยากไม่มีฉากไหนยากเลยครับเพราะมันพูดน้อยมากเลยอิชิโร่พูดอยู่นิดเดียวเอง
บูนจังก็น่าจะสนุกดีนะครับ น่ารักดี มาร้องเพลงไปด้วยกันแบบระเบิดระเบ้อกันเถอะนะครับอะไรวะจำไม่ได้เป็นคนคิดคำนี้เองแท้ๆอย่าเลยฮะพี่พิมพ์ดีแล้วฮะพี่พิมพ์น่ารักครับ
ไทยะค่ะ เหตุผลเพราะว่าเขาหล่อดี อย่าไปบอกพี่ต่างนะ อยากแบบว่าพูดอะไรที่มันหล่อๆบ้างอะไรอย่างนี้แบบเป็นแบบ catchphrase ของพระเอก อยากเป็นพระเอกบ้างค่ะ
คาคุรากิมันดูมีความแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะการพูดกันจาจะมีสำเนียงของมันอยู่ข้าคือคาบุรากิเดียโบสกิอะไรเงี้ยนะ
ยา ท่านกีระครับเพราะผมรู้สึกว่าผมเนี่ยชั่วกว่ากีระเยอะเลยล่ะครับ
อยากพากย์บูนโดริโอครับผมเพราะดูน่าสนุกดีฮะไทยะฉันทำแกงกะหรี่มาแล้วนะ
อยากพากย์เป็นปีศาจประจำตอนเนี้ยอยากพากย์หลุมท่อแต่พากย์ไม่ได้ไงชนมีนอนกัน
ตัวที่พี่บอสพากย์อะเจเรมี่เท่ดีแบบมันพูดจาดูแบบไม่เหมือนตัวอื่นน่ะน่าจะเบียวน้อยสุดในเพื่อนๆแล้วอะฉันเจเรมี่บาซิเอรี่
ซากิโตะครับเป็นคนที่ชอบสีม่วงไง
ขอยืนยันคำเดิมค่ะอยากพากย์เป็นริต้าคานิสกา
โมฟุนค่ะริต้า วันนี้เป็นยังไงบ้างหรอ
มันคนละธีมฮะ
เป็นอาหารคนละรสชาติละกัน
บูนบูมเจอร์เนี่ยเขา set up เป็นโลกเสมือนจริงอ่ะ
มันก็จะดู modern กว่า realistic กว่าเนาะ
ได้ความสดใหม่น่ารักหนุ่มน้อยทั้งหมดเลยดูแล้วเพลินมากพระเอกนี่หน้าใสกิ้งอย่างกระหยกเลย
มันจะมีแบบสนุกสนานเฮฮากว่า
ดีไซน์เขาจะแบบเป็นคนละอย่างกันเลยคือบุนบุนเจอร์เนี่ยมันจะไม่ได้แบบมีความแบบเป็นทางการขนาดนั้นมันยังมีความที่เรารู้สึกว่ามันเป็นชุดตัวที่มันเป็นแบบ custom อะไรเงี้ยแบบเอ้ยชุดโคตรสวยเลย
แต่ดีไซน์มันออกโชวะจัดเลยนะบางจุด
คิงโอเจอร์เนี่ยค่อนข้างจะเหมือนหลุดออกมาจากหนังการ์ตูนมันเป็นโลกแฟนตาซีเนาะ
เป็นแก๊งที่แบบจริงจังกว่าเนื้อเรื่องก็จะซีเรียสกว่านิดนึง
ฉันเก่งฉันเท่ฉันเลิศทุกคนคือเก่งแต่ละคนก็แบบเธอไม่สนฉันแบบเก่งของฉันฉันไม่ยุ่งกับเธอหรอกอะไรเงี้ย
มันได้อีก feel นึงนะมันได้ feel ความมันพูดตามตรงว่าแปลกดีที่เนื้อเรื่องสองอันเนี้ยไม่คิดว่าจะเอามาเจอกันได้ นี่เป็นการปะทะกันของหนังเซนไตที่ดังมากของ2ยุค
สองขบวนการที่ต่างกันแบบสุดขั้วก็มีทั้งความมันความสนุกครบรสไม่อยากให้แฟนๆพลาดครับ
มันจะรวมตัวละครที่ชวนคิดถึงทั้งจากทางคิงโอเจอร์กับทางบูมบูมเจอร์มารวมกันเลย
เมื่ออะไรที่มัน peak แล้วแล้ว peak แล้วแล้วมาทำ movie บวกกันอีกอ่ะมันจะยิ่ง peak อีก
เราจะเห็นแบบเคมีบางตัวละครมันมาอยู่ด้วยกันแล้วมันคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างบูนออเรนจ์กับเจเรมี่อย่างเงี้ยเขาก็จะมีความแบบเจ้าบทเจ้ากลอนมีความแบบผู้ดีอะไรอย่างเงี้ย
และน้อยครั้งที่นักพากย์ทั้งสองขบวนการจะมาอยู่ในเรื่องเดียวเหมือนกันนะครับ
ใครที่เป็นแฟนรับรองจะต้องเฮเพราะว่ามีฉาก fan service ให้ดูรับรองกรี๊ด
ผู้กำกับก็สุดยอดเช่นเดียวกันฉะนั้นไม่พูดเรื่องแล้วพูดแต่ผู้กำกับดีกว่าเผาไหมหยอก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 
ฝากไว้ด้วยนะครับ
งานภาพยนตร์
ขบวนการซิ่งระเบิดระเบ้อ
บูนบูมเจอร์ปะทะคิงโอเจอร์นะครับ
18 พฤษภาคมนี้
2 รอบ
ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ
ที่เดียวเท่านั้น
แล้วดูในจอเสร็จปุ๊บ
เจอนักแสดงตัวจริงด้วย
โอ้โห จะพลาดได้ยังไง
เมื่อวานเพิ่งไปนั่งกินหมูกระทะด้วยกันมา friendly มากๆเลยครับ
ซึ่งปกติเขาออกนอกญี่ปุ่นยากมากนะนักแสดงพวกนี้ถ้าสมมติซื้อ1รอบก็ได้เจอ1รอบถ้าซื้อ2รอบก็ได้เจอ2รอบ
คุ้มมากค่ะมาดูเถอะ2รอบอะ
และถ้าเรามากันเยอะๆเราจะได้เจอดาราเป็นๆแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะครับ
ในวันนั้นก็จะมีกลุ่มนักพากย์นะคะแจกลายเซ็นในวันนั้นด้วยนะคะก็อย่าลืมเตรียมกระดาษเตรียมโปสเตอร์หรืออะไรก็ตามที่อยากจะให้พวกทีมเซ็นให้นะคะเอามาในงานด้วยแล้วก็สามารถถ่ายรูปด้วยกันได้ด้วยนะคะ
ซื้อตั๋วกันหรือยังครับถ้ายังต้องรีบเลยนะครับ
ตั๋วจะหมดแล้วนะครับรีบซื้อนะซื้อมีของก็คุ้ม
ของดีของเด็ดแบบนี้นะฮะไม่ได้มาให้ทุกท่านได้เห็นกันบ่อยนัก
อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
ตอนต่อจากนี้ของ
ขบวนการซิ่งระเบิดระเบ้อบูนบูมเจอร์
คิดถึงเธอจังเลยนิโคล่า
ฝ่าบาทยินดีด้วยที่ได้ขึ้นครองราชย์
หลุมท่อ
คุรุมาจูนี่
แก๊งฮาชิเรียจะต้องคืนชีพแบบบั้ม
จงหวาดกลัวข้าและจงสั่นสะท้านไปทั้งกาย
นี่สินะขบวนการจอมราชัน
เลิศรสมากขอรับ
โดนใจมาก
พวกเราไปเที่ยวเล่นกัน
งี้ก็สวยสิธนุกิสมองกลวง
ราชาแมลงอวกาศแดกเดสจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง
เป็นอะไรไปนะครับคุณบน
ประชาชนก็คือเครื่องมือมาได้แค่นี้แหละบนบูมเจอร์พวกขบวนการจอมราชัน
ถึงเวลาที่เราจะกอบกู้จักรวาลกันแล้ว
สุดยอดระเบิดระเบ้อเลย
สวมเกราะราชันระเบิดระเบ้อ
สวมเกราะราชันระเบิดระเบ้อ
ขบวนการซิ่งระเบิดระเบ้อบูนบูมเจอร์ปะทะคิงโอเจอร์
18 พฤษภาคมวันเดียวเท่านั้นมาดูกันให้ได้นะ
มาซิ่งระเบิดระเบ้อไปชั่วนิรันดร์เลย
เห็นแล้วมองเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไหลจาน
กิจกรรมในงานก็เจ๋งระเบิดระเบ้อ